สวัสดีครับ เราคุยเรื่องการยกเว้นเนาะเราคุยเรื่องเงินได้ที่ได้รับการยกเว้นไป2คลิปแล้วคิดว่าท่านคงเคลียร์แล้ว ในหัวข้อ 2.4 2.5 2.6 2.7 2.8 เดี๋ยวรวบเนาะไอ้เรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยเราก็คุยกันไปทั้งหมดแล้ว ประเภทลดหย่อนเราก็คุยกันไปแล้วนะครับไอ้แยกอะไรนะการยื่นแบบแสดงรายการชำระ เดี๋ยวเราคุยพร้อมกับครึ่งปีกับปลายปีเลย เงินได้พึงประเมินข้อ 2.6 เราคุยไปทั้งหมดแล้วนะครับ อันนี้ section ที่ 1 ใน 2 ในทั้งหมดเนี่ยเราจะเหลือแค่เงินได้ นี่เงินได้บุคคลธรรมดาครึ่งปีกับปลายปีนะครับ 2.1 ถึง 2.6 เนี่ยเราคุยกันพอสมควรแล้วนะครับ 2.5 2.7 2.8 เนี่ยการยื่นแบบการชำระภาษีก็ได้ที่คำนวณครึ่งปีปลายปี เดี๋ยวเราจะคุยกันอีกสัก 2-4 คลิปนะครับ ส่วนที่เหลืออยู่นะครับ ใน section แรกเนี่ยเราจะคุยกันให้เข้าใจใน basic ทั้งหมดเลยนะครับเรายังมี section ที่ 2 ต่อในเรื่องของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา จะมีวนบางเรื่องจะมีเรื่องใหม่ที่ชัดยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้เราไปดูเริ่มต้นครับว่า แบบ กลางปีนะครับ และแบบสิ้นปีกับวิธีการคำนวณนะครับและการยื่นแบบนะครับ สักครู่นะครับ ขออนุญาตแชร์นิดนึง ครับ จริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกครับ สไลด์ทุกสไลด์น่าสนใจมาก สไลด์ทุกสไลด์น่าสนใจมาก แต่ถ้าจะให้ชัดเจนอย่างที่บอกถูกไหมครับ ให้เราไปดูที่เว็บกรมสรรพากร www.rd.go.th แบบนี้ท่านจะเห็นข้อมูลที่ชัดขึ้น อย่างเช่นตอนนี้เราพูดถึงครึ่งปี เราพูดถึงภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากลางปีหรือครึ่งปี เพราะนั้นแบบที่เกี่ยวข้องเราแจ้งแล้วเนาะแบบแสดงรายการของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่เกี่ยวข้องกับครึ่งปีคือแบบภงด94 ถูกต้องครับ ก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยตัวที่ไฮไลท์คือภงด94 ซึ่งไอ้แบบภาษีเงินได้นี่บุคคลธรรมดาเนี่ยครึ่งปีเนี่ยมีสำหรับใครครับสำหรับผู้มีเงินได้ตั้งแต่มาตรา 40 วงเล็บ 5 6 7 8 จำได้ใช่ไหมครับคลิปก่อนหน้าเราคุยกันแล้ว 5 6 7 8 เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 5 6 7 8 แปลว่าท่านนะครับและมียอดเงินนะครับถึงกติกาเนาะว่าต้องยื่นท่านมีหน้าที่นำส่ง นะครับยื่นโดยแบบภงด94 ครึ่งปีครับซึ่งหน้าตาแบบเนี่ยพอเราท่านคลิกภงด94 นะครับก็จะโชว์มาเป็นหน้านี้ครับ อันนี้คือแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ครึ่งปีนะครับเนี่ยครึ่งปีนะครับซึ่งถ้าเอานี้อันนี้มาให้ดูเนี่ยมาจากเว็บไซต์กรมสรรพากรนะครับซึ่งท่านจะเห็นเลยว่าวิธีการที่ท่านจะกรอกแบบอันนี้เป็นแบบ PDF ท่านสามารถ print out เนาะปริ้นออกมาข้างนอกก่อนนะครับเราก็มากรอกมันเป็น PDF เนาะกรอกก็เสร็จปั๊บเนี่ยท่านก็ไปยื่นที่กรมสรรพากร ท่านก็ไปยื่นที่กรมสรรพากรพื้นที่ไหนก็ได้ที่อยู่ใกล้ท่านที่สุดนะครับหรือพื้นที่ตั้งของชื่อที่อยู่ตามที่ท่านระบุไว้ใน ที่อยู่ตรงนี้ครับสถานประกอบการว่าท่านอยู่ที่ไหนอำเภอไหนเขตไหนนะครับกรุงเทพกับกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็กรอกไม่ได้ยากเลยกรอกเลข13หลักของเรานะครับเลขที่บัตรประชาชนมีชื่อที่นามสกุลชื่อประกอบการนี้อาจจะเป็นชื่อพาณิชย์ที่ท่านมีนะที่อยู่แบบนี้แล้วท่านยื่นแบบปกติหรือยื่นเพิ่มเติมยื่นครั้งที่ท่านยื่นคนเดียวหรือยื่นรวมจำได้ใช่ไหมที่ผมบอกว่าในมาตรา57ฉอชิง มาตรา57ฉอชิงจำกันได้ใช่ไหมครับรูปแบบการยื่น บุคคลธรรมดาเราสามารถยื่นด้วยเราคนเดียวถ้ามีโสดก็ยื่นโดยเราเนาะถ้ามีคู่สมรสเราจะยื่นรวมไหมจะแยกยื่นไหมหรือจะยื่นรวมแบบนั้นแบบนี้ถ้าท่านจำไม่ได้กลับไปดูคลิปก่อนหน้านั้นอีกทีหนึ่งนะครับเราคุยกันไปแล้วเพราะนั้นท่านก็ติ๊กว่าท่านมีเงินได้ตามมาตรา40วงเล็บ5ถึง8นะครับเพราะนั้นท่านจะยื่นรวมไหมหรือท่านยื่นปกติไหมก็ติ๊กตามนี้เลยครับอันนี้เป็นระบบของอะไรนะ PDF ระบบกระดาษนะครับการยื่นแบบแสดง รายการเพื่อเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยยื่นได้2แบบคือยื่นแบบกระดาษกับอย่างหนึ่งคือยื่นผ่านระบบ e-filing เพราะฉะนั้น e-filing ปั๊บเนี่ยท่านก็ไปหน้าเว็บไซต์กรมสรรพากรแล้วก็คลิกคลิกคลิกเดี๋ยวเราคุยกันในคลิปถัดไปนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราดูตรงนี้นิดหนึ่งก่อนนะครับ เนี่ยครับท่านก็กรอกท่านเป็นใครครับเราจำได้ใช่ไหมครับว่า ผู้ที่มีหน้าที่ยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาคือใครบ้างเราก็กรอกลงไป สมมติเราเป็นบุคคลธรรมดาเราโสดเนี่ยก็ติ๊กอย่างนี้ครับหรือ เรายื่นแทนเป็นผู้ที่ถึงความตายระหว่างปีภาษีหรือกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งท่านก็คลิกตาม6ตัวจำได้ไหมมันมี5แต่ถ้าย่อยไปก็จะเห็นเป็น6ก็คือมีคนทำบุคคลธรรมดานะผู้มีหน้าที่เสียภาษีไงบุคคลธรรมดาพูดถึงแต่ความตายระหว่างปีภาษีกองมรดก ห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่ใช่นิติบุคคลคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลแล้วก็วิสาหกิจชุมชนจำได้ใช่ไหมครับตามที่เราคุยกันก่อนหน้านั้นเราก็มาคิดว่าเงินได้เราเท่าไหร่ก็กรองลงไปครับมีลดหย่อนไหมก็ใส่ลงมาครับอันนี้มันจะง่ายไอ้กอไก่ขอไข่เนี่ยเป็นข้อที่ให้ท่านเห็นภาพชัดๆว่าเนี่ยเราเอามาจากหน้านั้นหน้านี้นะครับประกอบบทเบ็ดเสร็จตามนี้สมมุตินะครับลบเบ็ดเสร็จแล้วเป็นเท่าไหร่ก็คือภาษีต้องชำระแล้วก็ปริ้นไปยื่นที่กรมสรรพากรพอยื่นที่กรมสรรพากรก็ชำระเงินสรรพากรก็จบนะครับเมื่อกี้เราบอกว่ามันมีข้อกอไก่ข้อขอไข่ เรามาดูว่าไอ้กอไก่ตัวเลขที่เราจะเอาไปยื่นเอาไปใส่ตรงนี้กลางปีเนี่ยตัวเลขที่จะมาใส่ตรงกอไก่เนี่ยเอามาจากไหนถูกไหมครับที่จะเอามาจากไหนก็คือเอามาจากตรงนี้ครับเนี่ยเราก็ใส่ครับว่าใครครับเป็นคนจ่ายเงินให้เรา บุคคลนี้บริษัทไหนหรือใครจ่ายตังค์ให้เราเราก็ใส่เลข13หลักเขาครับระบุประเภทเงินได้เลยเป็น40วงเล็บ5ไหม6ไหม7ไหม8ไหมถ้ามีหลายคนหลายผู้จ่ายเงินให้เราเนาะเราก็มีข้อ2เห็นไหมครับข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับมีตั้ง7ข้อบางถ้าท่านเกิน7ข้อนี้ก็แสดงว่าท่านนะน่าจะพอสมควรและมีรายได้เยอะพอสมควรอันนี้เป็นระบุรายการเงินได้พึงประเมินตามมาตรา40วงเล็บ5ถึง8ท่านกรอกมาเสร็จปั๊บมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือเงินได้จากการรับจากการให้ตรงนี้มีไหมจำได้ไหมครับว่าเรามีบอกอะไรครับมาตรา42วรรคต่างๆเป็นเงินได้พึงประเมินที่ได้รับการยกเว้นแต่พอมาถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ย เราจะมีเห็นไหมครับ2 3ตรง4วงเล็บนี้เราสามารถรวมยื่นกับแบบได้ตรงนี้เดี๋ยวเราไปเฉพาะกิจตอนที่เราคุยอสังหาริมทรัพย์เพราะอสังหาริมทรัพย์เนี่ยสามารถแยกแบบได้รวมแบบได้ในบางกรณีตรงนี้ท่านก็ระบุมาสมมติตอนนี้ท่านระบุเงินได้ทั้งหมดครบแล้วมันก็จะรวมตัวเลขเอาไปใส่ในช่องไหนครับจำได้ไหมที่เราบอกกันก็เอามาใส่ช่องนี้ครับช่องด้านบนว่ากอไก่รวมได้เท่าไหร่เสร็จปั๊บหลังจากเงินได้หักเงินได้ยกเว้นแล้วก็เป็นลดหย่อนเราลดหย่อนใครบ้างครับอย่างที่เราคุยกันจำได้ไหมที่คลิปก่อนหน้าว่าเราสามารถลดหย่อนได้ ถ้าเป็น ตัวเราเองผู้มีเงินได้ครึ่งปีเราก็หัก 30,000 หรือถ้ารวม2คนก็เป็น 60,000 แล้วแต่กรณีมีคู่สมรสไหมใส่ไป 30,000 มีบุตรไหมคนละ 15,000 กี่คนมีเลขที่บัตรประชาชนบุตรที่เอามายกเว้นไหมระบุบุตรเนี่ยก็คือเป็นคนที่2เป็นต้นไปไหมที่ลดหย่อนเพิ่มได้อีก 30,000 จำได้ใช่ไหมตอนที่เราคุยเรื่องลดหย่อนถ้าจำไม่ได้กลับไปดูคลิปก่อนหน้านะนิดหนึ่งนะครับว่าเราคุยลดหย่อนว่าตรงลดหย่อนนี้เป็นอะไรบ้างเราก็ใส่ตามที่คลิปเนี่ยบิดามารดาถ้าเราดูแลเนาะเราก็ใส่ได้อีกคนละเท่าไหร่เนี่ยมันเป็นกติกาที่เราคุยไว้ในลดหย่อนทั้งหมดเลยเราก็ใส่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 ออกมารวมทั้งหมด20ข้อเห็นไหมอันนี้ส่วนของลดหย่อนพอรวมเสร็จปั๊บก็เอาตรงนี้ไปกรอกไว้ในช่อง ขอไข่ เราก็จะเงินได้หักลดหย่อนออกมาเป็นเงินสุทธิตรงนี้เบื้องต้นก่อนเนาะก่อนที่จะไปสุทธิอย่างล่างนะก็เป็นเงินได้หักลดหย่อนเราบอกว่าหลังลดหย่อนเสร็จแล้วมีหัก สนับสนุนบริจาคไหมส่วนที่เป็น2เท่าแต่ไม่เกิน10ของกำไร ก็คือเงินตัวนี้แหละพูดถึงตรงนี้เนาะเหมือนข้อ3เนี่ยพอ2เท่าของข้อ3ครับไม่เกิน10%ของข้อ3เสร็จแล้วก็หักกันลงมาเป็นข้อ5หักบริจาคมีไหมบริจาคให้ใครครับอาจจะบริจาคให้อื่นๆที่ไม่ใช่2เท่านะครับแต่มันเป็นไม่เกิน 10% แบบเนี้ยของข้อ5นะอย่าลืมนะก็เป็นเงินได้สุทธิหักตามข้อ7มาเป็นเน็ตแล้วก็คำนวณตึ๊ดๆๆออกมาเห็นไหมครับอันนี้ไม่ยากนั่นคือภาษีครึ่งปี อันนี้เราบอกแล้วนี่ถ้าทำบางคนบอกว่าอาจารย์ถ้าเราไม่เข้าใจในความหมายของบางตัวให้ขออนุญาตนะครับให้ท่านมาดูตรงตัวที่2นะครับถ้าเรามาหน้าดาวน์โหลดเว็บดาวน์โหลดแบบฟอร์มเนี่ยเมื่อกี้เราคลิกตรงนี้ถูกไหมมันจะมีใบอธิบายอยู่ด้านล่างว่าเนี่ยวิธีการกรอกท่านก็มาคลิกตรงนี้คลิกมาปั๊บมันก็จะวิ่งมาตรงนี้ครับ วิธีการกรอกท่านก็สามารถอ่านได้ว่าถ้าต้องข้อไหนเช่นเฮ้ยเราเป็นคนโสดมีเงินได้เท่าไหร่ครับที่จะต้องยื่นก็คือ 60,000 ถูกไหมครับถ้าเป็นคู่สมรสล่ะต้องเท่าไหร่ก็120,000เห็นไหมครับอันนี้คือภาษีครึ่งปีแล้วก็กองมรดกไม่เกิน 60,000 อันนี้คือเป็นตัวเลขทั้งหมดตามกติกาวิธีกรอกแบบแล้วก็กรอกตามช่องต่างๆถ้างงนะก็คลิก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 เห็นไหมครับมีลดหย่อนอะไรได้บ้างจริงๆเราปริ้นเอาออกไปดูได้อย่างนี้อันนี้เป็นวิธีการยื่นกระดาษนะครับเดี๋ยวเรามาคลิปหน้าเรามาดูวิธีการยื่นผ่านระบบ e-filing คลิปนี้ต้องไปก่อนนี่เป็นการยื่นภ.ต.94 ระบบกระดาษคือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครึ่งปีเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ต้องไปก่อนสวัสดีครับ